สวัสดีครับนักเรียน วันนี้นะครับเราจะมา ทำแบบฝึกเสริมทักษะที่ห้ากันนะครับ หลังจากที่นักเรียนได้ศึกษาใบความรู้ในเรื่องของการลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันแล้วนะครับ เมื่อเข้าใจดีแล้วเราก็จะมาทำ แบบฝึกหัดกัน อ่าเรามาดูนะครับ ตัวอย่างอันดับที่หนึ่งคือดูดูตัวอย่างก่อน เศษสองส่วนสามลบเศษห้าส่วนสิบสองตัวตั้งคือเศษสองส่วนสามตัวลบคือเศษห้าส่วนสิบสองห้ามสลับที่เด็ดขาดเพราะว่าการลบไม่มีสมบัติการสลับที่คือถ้าเกิดเราสลับที่กันแล้วคำตอบมันจะไม่เท่ากันนะครับ ทีนี้เราลองมาดู ตัวอย่างแรกนะครับมีหนึ่งตัวอย่างนะครับ เศษสองส่วนสาม กับ เศษ ห้าส่วนสิบสองนักเรียนลองดูตัวที่เป็นส่วนนะครับ สามกับสิบสองเห็นไหมครับ เรา ต้องทำส่วนนี้เท่ากันโดยหาตัวมาคูณสามนักเรียนเห็นไหมครับ หาตัวมาคูณสาม สาม สามคูณสี่ได้สิบสองเพราะฉะนั้นสี่ก็ต้องคูณสองด้วยเห็นไหมนักเรียนเราก็จะได้ สองคูณสี่เป็นแปด สามคูณสี่เป็นสิบสองเห็นไหมนักเรียนใครคือตัวตั้งจะต้องตั้งเขาไว้อย่างนั้นนะครับ แปดส่วนสิบสองลบห้าส่วนสิบสองเห็นไหมนักเรียน จากนั้นลบกันได้แล้วเพราะส่วนเท่ากันแปดลบห้าเหลือสามเราจะได้เศษสามส่วนได้แล้วสิบสองทีนี้เศษสามส่วนสิบสองยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเพราะฉะนั้นเรานำตัวเลขหรือจำนวนจำนวนหนึ่งมาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะครับ เราจะได้สามหารนั่นเองนะครับ สาม หนึ่งเป็นสาม สาม สี่ สิบสองเห็นไหมครับเราจะตอบเศษหนึ่งส่วนสี่นั่นเองเห็นไหมนักเรียน ไม่ยากเหมือนการบวกเศษส่วนเลยครับนักเรียนทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดข้อหนึ่งกัน เศษห้าส่วนเจ็ดลบกับเศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบเอ็ด ทีนี้เรามาดูนะครับ ก่อนอื่นเราดูที่ตัวส่วนเล็งที่ตัวส่วนก่อน ตัวตั้งมีส่วนเป็นเจ็ดตัวลบ มีส่วนเป็นยี่สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำส่วนให้เท่ากับตัวเลขที่มากก็คือยี่สิบเอ็ดนั่นเอง เราก็ต้องนำเจ็ดไปคูณสามถึงจะกลายเป็นยี่สิบเอ็ดได้ใช่ไหมครับ ห้าก็ต้องคูณสามเช่นกัน คูณตัวเลขอื่นไม่ได้นักเรียนเราจะคูณตัวเลขคนละตัวไม่ได้นะ ถ้าเจ็ดคูณสาม ห้าจะต้องคูณสามด้วยวงเล็บปิดนะครับลบ เศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบเอ็ดเพราะ เขาคือตัวลบ เป็นเศษส่วนที่เป็นตัวลบนะครับเศษห้าส่วนเจ็ดเป็นเศษส่วนที่เป็นตัวตั้งนะครับ เศษอ่าห้าคูณสามก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ เศษสิบห้าส่วนยี่สิบเอ็ด ลบกับเศษสิบเอ็ด ส่วนยี่สิบเอ็ด นักเรียนครับ เศษสิบห้าส่วนยี่สิบเอ็ดมีค่าเท่ากับเศษห้าส่วนเจ็ดนะครับเท่ากันนะครับเนี่ย อันนี้เท่ากันนะ เพียงแต่ว่า เศษห้าส่วนเจ็ดกลายรูปเป็นเศษสิบห้าส่วนยี่สิบเอ็ดเพราะเรานำสามมาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะครับอย่าบอกว่าสองอันนี้ไม่เท่ากันนะเท่ากันนะครับ ต่อไปเรานำสิบห้ากับสิบเอ็ดลบกันได้เลยใช่ไหมครับสิบห้าลบสิบเอ็ดก็มีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ เศษสี่ ส่วนยี่สิบเอ็ด มีอะไรที่หารสี่และยี่สิบเอ็ดได้ครับนักเรียน ไม่มีแสดงว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วนะครับเราก็ตอบ เศษสี่ ส่วนยี่สิบเอ็ดนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูข้อที่สองกัน เศษสามส่วนสี่ลบเศษสิบส่วนยี่สิบเห็นไหมนักเรียน เราก็ต้องนำทำส่วนให้กลายเป็น ทำส่วนให้กลายเป็นยี่สิบใช่ไหมครับ โดย ตัวตั้งมีส่วนเป็นสี่เพราะฉะนั้นสี่คูณอะไรได้ยี่สิบก็คือสี่คูณห้าใช่ไหมครับเราก็นำ เศษสามส่วนสี่ ให้เรานำห้าไปคูณทั้งตัวเศษ และตัวส่วนใช่ไหมเอ่ยลบกับ เศษสิบส่วน ยี่สิบ ทีนี้ เศษสามส่วนสี่จะมีค่าเป็นเท่าไหร่ครับสามคูณห้าเป็นสิบห้า สี่ห้าเป็นเท่าไหร่ครับ ยี่สิบเห็นไหมครับเศษสามส่วนสี่กลายเป็นเศษสิบห้าส่วนยี่สิบ แต่มันมีค่าเท่าเดิมนะครับก็จะกลายลบกับเศษสิบส่วนยี่สิบเห็นไหมครับส่วนเท่ากันแล้วให้นำตัวเศษมาลบกันได้เลยสิบห้าลบสิบก็จะมีค่าเป็นอะไรครับ ห้าเศษห้าส่วนยี่สิบนั่นเอง ซึ่ง ห้ากับยี่สิบอะไรหารได้ครับนักเรียน ห้าใช่ไหมครับไม่ห้าหารได้ท่องสูตรคูณให้แม่นยำตัวเลขที่ลงท้ายด้วยห้ากับศูนย์เห็นไหมครับ หลักหน่วยเป็นห้ากับศูนย์เนี่ยห้าหารได้แน่นอนห้า หนึ่ง ห้า ห้า สี่ ยี่สิบผลลัพธ์ได้คือเศษหนึ่งส่วนอะไรครับสี่เราก็ตอบเลยครับตอบเศษหนึ่งส่วนสี่ได้เลยนักเรียนเศษหนึ่งส่วนสี่กับสี่ไม่เท่ากันนะครับ ทีนี้เรามาดูในข้อที่สามครับนักเรียนข้อที่สาม ตัวตั้งคือเศษสิบเก้าส่วนยี่สิบสี่ตัวลบคือเศษสามส่วนสี่ เราทำส่วนให้กลายเป็นเท่าไหร่ครับเป็นยี่สิบสี่นักเรียน หลักการคือดูว่าส่วนไหนเยอะให้เท่ากับตัวนั้นนักเรียนส่วนไหนที่มากกว่าให้เท่ากับให้ทำส่วนเท่ากับตัวนั้นอ่ะทีนี้เรามาดู อย่าสลับที่เด็ดขาดนะครับ เศษสิบเก้า ส่วนยี่สิบสี่ ตั้งไว้แล้วนักเรียนลบ ตัวข้างหลัง จำนวนเศษส่วนด้านหลังที่เราจะหาตัวมาคูณนะครับ ก็จะได้ เศษเก้า โทษทีนะครับ เศษสามส่วนสี่ สี่คูณอะไรยี่สิบสี่ครับ สี่ หก ยี่สิบสี่ สามก็ต้องคูณหกด้วยนะครับ ดังนั้นตัวนี้เราก็จะได้เศษสิบเก้า ส่วนยี่สิบสี่ ลบกับหกคูณสามเป็นเท่าไหร่ครับ เศษสิบแปด ส่วนยี่สิบสี่ ทีนี้สิบเก้าลบสิบแปดมีค่าเป็นเท่าไหร่ครับนักเรียน เป็นหนึ่ง ได้เศษหนึ่ง ส่วนยี่สิบสี่เราตอบได้เลยครับนักเรียน ตอบเศษหนึ่ง ส่วนยี่สิบสี่นั่นเองนะครับเป็นนักเรียนไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาดูข้อที่สี่ครับนักเรียน ข้อที่สี่ เศษยี่สิบแปดส่วนสี่สิบแปดลบกับเศษเจ็ดส่วน สิบสอง เห็นไหมนักเรียน สี่สิบแปดกับสิบสอง ส่วนไหนเยอะกว่าสี่สิบแปดเยอะกว่าเพราะฉะนั้นเราหาตัวมาคูณสิบสองครับ ซึ่งเป็นตัวลบใช่ไหมครับก็ได้เศษยี่สิบแปดส่วนสี่สิบแปด ลบกับวงเล็บนะครับ เศษเจ็ดส่วนสิบสอง สิบสองคูณอะไรสี่สิบแปดครับสิบสองคูณสี่ เจ็ดก็ต้องคูณสี่ด้วยใช่ไหมครับ จากนั้นเราจะได้เศษยี่สิบแปด ส่วนสี่สิบแปด ลบกับ เจ็ด สี่เท่าไหร่ครับ ยี่สิบแปด ส่วนสี่สิบแปดอ่าปรากฏว่าเป็นไงครับเท่ากันเลยครับนักเรียนยี่สิบแปดลบยี่สิบอ่ายี่สิบแปดลบกับยี่สิบแปดก็จะเหลือเศษศูนย์ส่วนสี่สิบแปดหรือ ตอบศูนย์นั่นเองอ่าเราตอบได้เลยครับนักเรียนตอบศูนย์นั่นเอง อ่ะทีนี้มาดูข้อสุดท้ายนะครับสำหรับแบบฝึกหัดนี้ สองลบกับเศษเจ็ดส่วนแปดทีนี้หลายคนจะมองว่าจะลบกันยังไงนะครับ เรามาดูนักเรียนสองนะครับจริงๆแล้วสองมีส่วนเป็นอะไรครับ มีส่วนเป็นหนึ่งนักเรียนก็คือเศษสองส่วนหนึ่งลบกับ เศษเจ็ดส่วนแปดนั่นเองตัวนี้มีส่วนเป็นหนึ่งนะครับ นั่นก็หมายความว่า เราต้องทำส่วนหนึ่งให้มีค่าเป็นแปดใช่ไหมครับก็หาตัวไปคูณนั่นเอง หนึ่งคูณแปดใช่ไหมครับเป็นแปด สองก็ต้องคูณแปดด้วยอ่ะวงเล็บเปิดและปิดซะ ลบกับเศษเจ็ดส่วนแปดนะครับ เห็นไหมในครูไม่เคยสลับที่เลยนะครับทุกข้อเลยครูไม่สลับที่ไม่สลับตำแหน่งกันนะครับ แต่พิจารณาให้ได้ว่า เราต้องหาตัวไปคูณเศษส่วนตัวใดเพื่อที่จะทำส่วนนี้เท่ากันนะครับสองคูณแปดเป็นสิบหก เศษสิบหกส่วนแปด ลบเศษเจ็ดส่วนแปดลบกันได้ไหมครับได้เพราะส่วนเท่ากันสิบหกลบเจ็ดเหลืออะไรครับ เก้าใช่ไหมครับเศษเก้าส่วนแปดตอบอะไรไหมนักเรียน ยังไม่ตอบใช่ไหมครับก็คือ ยังไม่มันเป็นเศษเกินคำตอบที่ได้เป็นเศษเกินเราต้องทำให้เป็น จำนวนคละใช่ไหมครับวิธีการทำเป็นจำนวนคละทำยังไงครับนักเรียนเราก็เอาเก้า หารด้วยแปด ผลลัพธ์เป็นเท่าไหร่ครับ แปด หนึ่ง แปดเศษเท่าไหร่เอ่ย เศษหนึ่ง ถ้าเกิดเราตอบ ที่ไม่ใช่เศษส่วนเราจะตอบหนึ่งเศษหนึ่งแต่เราต้องตอบให้เป็นในรูปของจำนวนคละตอบยังไงครับ จำนวนเต็มหนึ่งใช่ไหมครับหรือจำนวน หรือจำนวนหนึ่ง เศษก็คือหนึ่งใช่ไหมครับ เศษหนึ่งส่วนเป็นอะไรครับ ส่วนเป็นแปดนั่นเองตอบว่าอะไรครับหนึ่งเศษหนึ่งส่วนแปดนั่นเองอ่าตอบเลยนะครับหนึ่ง เศษหนึ่ง ส่วนแปด เป็นอย่างไรบ้างครับนักเรียน การลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันก็ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ถ้าเราบวกได้ เราลบได้นะครับ เราก็จะไปเนื้อหาถัดไปได้อย่างสบายนักเรียน สำหรับ วันนี้ก็สวัสดีครับ